สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เป็นระหว่างแมนซิตี้ครับพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สำหรับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นทีเด็ดบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับแล้วก็มีทีเด็ด VIP ครับที่แจกให้กับสมาชิกทุกท่านภายในกลุ่มนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับที่เราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะฮะอีกครั้งหนึ่งครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คัดมาเน้นๆหนึ่งคู่ครับก็เป็นโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมจากอังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเชครับจากฝรั่งเศสครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 02.00 นนะครับก็เตะกันที่สนามปาร์คเดอแปรงนะฮะ เรามาดูฟอร์มพัฒนาทั้งสุดของทั้ง 2 ทีมครับก็สำหรับในรายการนี้ครับก็แมนซิตี้ชนะรวดหมดเลยครับสำหรับเปแอสเชครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนครับก็กุมความได้เปรียบนะครับนัดที่แล้วครับก็ชนะ เปแอสเชมาได้สกอร์2-1ครับหากวันนี้ไม่แพ้คาบ้านนะครับสำหรับแมนซิตี้หรือแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับก็ยังผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศครับสำหรับ ความพร้อมในวันนี้ครับก่อนฟาดแข้งครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับ สำหรับเป๊ปนะครับก็ นัดที่แล้วครับก็สำหรับเกมลีกครับก็ชนะคริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์2-0ครับก็ทำให้ชนะรวดมาเลยนะครับสำหรับแมนซิตี้ครับช่วงนี้ครับก็พักนักเตะรายหลักถึง9รายเลยทีเดียวครับจึง มีเพียงโรดี้เท่านั้นครับแล้วก็มีแอนเดอร์สันครับที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับวันนี้ครับก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับก็มาในระบบ 4-3-3 ครับก็มีดิยามาเรสครับเบเนโตซินวาครับกับฟิลโฟเดนครับจะเป็น3ประสานแดนหน้านะครับก็โดยมีคายกุโดกันและเควินเดบอยครับที่เป็นกองกลางสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูทางด้านของเปเชมาครับโปเชตติโน่ครับเจอข่าวไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับเนื่องจากเครินเอ็มบัปเป้ครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับก็ เป็นเกมที่ชนะลองมาด้วยสกอร์2-1ครับก็วันนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่าเครินเอ็มบัปเป้ครับจะผ่านความฟิตมาลงได้หรือไม่ครับ ถ้าหากวันนี้ไม่ฟิตก็จะมีอินคาดี้ครับที่จะลงสนามแทน เครินเอ็มบัปเป้นะฮะ ซิตี้ครับได้เปรียบเยอะพอสมควรครับทั้งในเรื่องของสกอร์จาก นัดแรกครับที่บุกชนะแถมได้ away goal ถึง2ลูกเลยทีเดียวครับรวมถึงสภาพทีมที่มีความพร้อมกว่านะฮะก็อีกทั้งได้พักตัวหลักถึง9รายเลยทีเดียวครับในเกม ที่ผ่านมาครับเรือใบสีฟ้าครับลงสนามด้วยความฟิตเต็มร้อยครับขณะที่ PSG ครับอาจจะไม่มีเอ็มบัปเป้ครับจึงน่าจะส่งผลกระทบเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับ PSG นะครับ ก็วันนี้ก็คาดว่า PSG ก็น่าจะมา เปิดเกมบุกเต็มที่ครับก็ คู่นี้ครับก็ฟันธงว่าเสมอด้วยสกอร์2-2ครับสำหรับ ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนที่จะจากกันไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ